สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าว SCR Channel จากศูนย์ข่าวโรงเรียนสตรีศึกษา ประจำวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงสุภาพร บูรณกิติ
และดิฉันเด็กหญิงนภัสสร สิงห์บุตร
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศงานทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา สมทบทุนและปรับปรุงอาคารเรียนที่ 6 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันพุธที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 ณ โรงฝึกพละศึกษา ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
สำหรับบรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไร ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เชิญตัดไปยังภาคสนามที่คุณรพีพรและคุณอนุตรีรอท่านผู้ชมอยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณนภัสสรคุณสุภาพร สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงรพีพรพลที ภาพบรรยากาศที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ คือภาพขบวนการแห่การทอดผ้าป่าของโรงเรียนสตรีศึกษา ซึ่งกำลังเคลื่อนขบวนไปณโรงพละศึกษา และขบวนแห่จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามค่ะ
2ทับ A ได้ยอดปัจจัย 2,720 บาทครับ2ทับ B ได้ยอด 1,200 บาทครับ ยังไม่พอ 560 บาทครับ4ทับ A 4ทับ A ได้ยอด 1,530 บาทครับ ยังไม่พอ4ทับ B ได้ยอด 1,600 บาทครับ
ก่อนเดี๋ยวมาสองรุ่นต่อไปตามกันแล้วกันนะครับ แล้วม.5 ม.4 นะฮะ ผู้ใดว่าพ่อเป็นหมอเนี่ยผมไม่ได้พ่อในเสียชื่อ ผมไม่ได้พ่อ นี้ของม.2 ม.5 ม.4 ม.6 ขึ้นมา
ขอบคุณค่ะคุณระพีพรสวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันเด็กหญิงอนุตรีมาล้ำค่ะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ณสถานที่ถวายผ้าป่าค่ะซึ่งขบวนของนักเรียนโรงเรียนสตรีศึกษานะคะก็จะเคลื่อนมาสู่สถานที่แห่งนี้ภายในไม่กี่อึดใจนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะขบวนนักเรียนโรงเรียนสตรีศึกษาก็ได้เคลื่อนย้ายเข้ามาสู่โรงพละแห่งนี้แล้วนะคะซึ่งภาพด้านหลังของดิฉันจะอิ่มบุญขนาดไหนขอเชิญท่านผู้ชมติดตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา สีเลนะ
วิปัตติปฏิภาหายะ
สีโกสโย ธัมมัสสวนะกาโย ธัมมัสสวนะกาโย โดติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายจตุปัจจัย พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอบคุณค่ะคุณรพีพรคุณอนุตรีเป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาของโรงเรียนสตรีศึกษาบรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานม่วนซื่นโฮเซล
ใช่แล้วค่ะ นอกจากเราจะได้เงินสมทบทุนในการซื้ออุปกรณ์การเรียนการศึกษาในห้องเรียน e-classroom ของเราแล้ว ยังได้บุญอีกด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก่อนจากกันในวันนี้พวกเราต้องขอขอบคุณห้องข่าวศูนย์สื่อและเทคโนโลยีโรงเรียนสตรีศึกษาคณะผู้บริหารคณาจารย์ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนการทำรายงานข่าวในครั้งนี้และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามการรายงานของพวกเราค่ะ
คราวหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปทำอะไร ที่ไหน อย่างไร อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ